สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแฟชั่นที่โคตรของโคตรจะทันสมัยในมังงะเรื่องโบรูโตะ ในคลิปนี้ก็ต้องขอเกริ่นก่อนไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบหรือไม่อยากโดน spoil เกี่ยวกับมังงะนารูโตะหรือที่เกี่ยวกับโบรูโตะก็สามารถกดข้ามคลิปได้เลยนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย โดยอย่างที่หลายคนรู้กันนะครับว่าในมังงะโบรูโตะล่าสุดนั้น มีการปรากฏของแฟชั่นที่โคตรจะทันสมัย ซึ่งจะแตกต่างไปจากในนารูโตะ ที่อันนั้นเนี่ยมันยังอยู่ในธีมของนินจาอะนะ แต่ อันนี้อ่ะเหมือน อารมณ์เหมือนคุณใส่ชุดสูทแล้วไปเดินภูเขาอะไรประมาณนั้นฮะเดี๋ยวอันนั้นก็ค่อนข้างจะเกินจริงเกินไป ไม่ดิก็ต้องเรียกว่าไม่เกินจริงหรอกนิดหนึ่งละมั้งโอเค โดยแฟชั่นในมังงะโบรูโตะเนี่ยมันจะออกแนวล้ำยุคล้ำสมัยมากขึ้นนะครับ ก็ เข้ากับธีมเรื่องในปัจจุบันอะนะ เช่น แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้อะนะ ที่มันเป็นยุคสมัยใหม่อะนะ โดยเหตุผลที่ทำให้แฟนนารูโตะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะพอใจกับ แฟชั่นที่โคตรจะล้ำและ ทันสมัยขนาดนี้ โอเค เข้าใจว่ามันไม่ถูกใจ แต่มันก็ผมก็เหมือนกันแหละก็อยู่ในกลุ่มนั้นแหละ แล้วทีนี้เนี่ยมันมีปัจจัย อะไรที่ทำให้พวกตัวละครในโบรูโตะเนี่ยต้องใส่ชุดแฟชั่นสมัยใหม่ หลักๆก็คงจะเป็นการนำเสนอตัวละครให้เข้ากับธีมเรื่องมากที่สุด และอีกทั้ง ยังเป็นการนำเสนอตัวละครให้มีความโดดเด่นและ แตกต่างไปจากเดิม ซึ่ง ถ้าถามว่าไอเดียนี้มันใช้ได้ไหม ก็ต้องตอบตรงๆว่าได้แหละ เพราะพวกตัวละครในเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยมันจะดูเป็นคนที่แบบมาจากยุคสมัยใหม่ใช่ไหมมันจะ ไม่เหมือนกับพวกตัวละครเก่าๆจากภาคนารูโตะเนี่ยก็จะมีการแต่งตัวให้มันเข้ากับ ยุคสมัยใหม่บ้าง อันนี้ก็ เข้าใจได้เพราะมันเป็นคอนเซปต์แต่ ในทีนี้เนี่ยกลุ่มคนที่เป็นผู้อ่านสมัยใหม่เนี่ยหรือว่าผู้อ่านที่ว่ามาจาก ยุคเก่านะครับที่ติดตามมาจากมังงะหรือว่าอนิเมะนารูโตะเนี่ยก็ค่อนข้างยังไม่พอใจกันเพราะว่ามันออกแนวแบบพวกแฟชั่นสมัยใหม่แบบเหมือนบ้านเราไอ้อะไรเนี่ยประมาณนั้นแหละ ก็อันนี้ก็เข้าใจได้นะเพราะมันเป็นคอนเซปต์ของเรื่องที่อาจารย์คนแต่งเกต้องการจะนำเสนอก็ นั่นแหละให้มันเข้ากับธีมเรื่องของโบรูโตะภาคล่าสุดนะครับ อย่างเช่นของคาวากิเนี่ยมันก็จะออกไปเป็นแนวแบบแบบ แนวพังๆหน่อยแนวเด็กเด็กแนวอะไรที่อย่างเช่นถ้ามาเทียบพูดถึงคนใกล้ตัวอย่าง โบรูโตะเนี่ยมันก็จะออกแนวแบบ เฮ้ยอันนี้มันก็ยังพอดูเป็นนินจาอยู่บ้างแต่รู้สึกว่าพวกสายเข็มขัดไอ้พวกเนี้ยมันจะดูแบบแนวแบบค่อนข้างทันสมัยหน่อย อย่างซาดาดะเนี่ย อันเนี้ย <laughs> อันเนี้ยพูดตรงๆเลยว่าซาดาดะเนี่ยโอเคคนนี้เนี่ย มีการโชว์ขาอ่อนอะไรเนี่ยมันก็รู้สึกจะออกแนวแบบ นั่นน่ะนะ นิดนึง แต่ก็เข้าใจได้ว่ามันคือคอนเซ็ปต์สมัยใหม่แล้วแต่ว่าทีนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงตัวละครที่ยังมีการแต่งตัวให้มันเข้ากับคอนเซปต์ดั้งเดิมจากภาคนารูโตะที่เป็นแนวนินจาเนี่ยก็ที่เห็นได้ในโบรูโตะก็ยัง มีพวกคากาชิอะไรเนี่ยชิกามารุ หรือว่า ก็คือพวกตัวละครที่การะอะไรแบบนี้ก็คือพวกตัวละครที่มันมาจาก ภาคเก่าๆนั่นแหละก็คือพวกเนี้ยมันมาจากภาคเก่ามันก็คงยัง คงยุคสมัยเดิมเอาไว้ นะครับ ก็ นั่นแหละก็จะบอกว่า ก็สำหรับคนอ่านที่เป็นคนรุ่นก่อนที่ติดตามมาจาก มังงะนารูโตะหรือว่าอนิเมะนารูโตะเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่พอใจกับเรื่องแฟชั่นสมัยใหม่ในมังงะโบรูโตะทูล็อกที่ เขียนในปีล่าสุดนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากกับคลิปนี้ก็แค่จะมาพูดถึงเรื่องแฟชั่น มีการเปรียบเทียบแฟชั่นสมัยใหม่กับแฟชั่น สมัยเก่านะครับของมังงะโบรูโตะกับมังงะนารูโตะแค่นั้นเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับประเด็นเรื่องแฟชั่น ในมังงะโบรูโตะ ถ้าหากชอบคลิป วิเคราะห์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็เผื่อติดตามให้คลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งครับว่าเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปแนวๆนี้ต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับ